เกาะติดสถานการณ์ข่าว iNNNews Roundup
สิบสามนาฬิกาเจ็ดนาที ศบคคงพรกฉุกเฉินอีกสองเดือนปรับ ยี่สิบห้า จังหวัดเป็นสีเหลืองมีดื่มแอลกอฮอล์ได้ไม่เกิน ห้าทุ่ม ผับบาร์ยังให้งดแนะปรับร้าน ขณะรับ Test and Go หนึ่ง กุมภาพันธ์นี้ สิบสามนาฬิกาสิบสี่นาที บรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นไทยภาคเช้าปีทำการดัชนีปรับตัวเพิ่มขึ้น สามจุดสามหก จุด แตะ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเอ็ดจุดหกศูนย์ จุดด้วยมูลค่าการซื้อขาย สี่หมื่นสี่พันแปดร้อยสี่สิบหกจุดศูนย์เจ็ด ล้านบาท สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีนายกรัฐมนตรีพร้อมผ่อนคลายในสิ่งที่ทำได้เพราะเห็นความเดือดร้อนของประชาชนวอนทุกฝ่ายปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัดขอร้องสื่ออย่าตีความจนคลุมเครือ สิบสามนาฬิกาสามสิบสองนาทีประภัตรรัฐมนตรีช่วยเกษตรแจงสภายืนยันรัฐบาลไม่ปกปิดโรคระบาดสุกรโชว์ผลแลบยืนยันตรวจซากหมูตายเป็น พี อาร์ อาร์ เอส ล่าสุด สิบสามนาฬิกาสี่สิบหกนาทีตำรวจ พี ซี ที บุกจับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ชาวจีน สิบ รายบนคอนโดหรูย่านสุขุมวิทพบเงินหมุนเวียนกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท
เกาะติดสถานการณ์ข่าว iNNNews Roundup